แล้วตอนนี้นะคะรุ่นพี่เดอะสตาร์แกงส้มธนทัศน์ก็พร้อมที่จะมาส่งมอบความสุขในการกลับมาเยือนเวทีเดอะสตาร์ด้วยเพลงฮิตติดชาร์ตคุณและคุณเท่านั้นบรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับชาวตามติดชีวิตดาวนะครับผมแกงส้มนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเวที The Star สิบนะฮะที่เรียกได้ว่ากลับมาเหมือนกับว่าเอ่อเขาเรียกว่ากลับมายืนที่เดิมนะ <laughs> ที่ที่เราคุ้นตา ไม่ต้องบอกว่าวันนี้มาเป็นรุ่นพี่ The Star ที่มาร้องเพลงนะครับวันนี้มากับเพลงคุณและคุณเท่านั้นต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆได้เจอน้องๆได้พูดคุยแล้วก็รวมไปถึงได้เข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบรรยากาศเวทีที่เราเคยแบบโหผ่านอะไรกับมันมาได้แบบคือได้อะไรจากเวทีนี้เยอะมากนะฮะตื่นเต้นมากๆวันนี้คือตั้งแต่ตอนซ้อมตอน blocking แล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวแบบตอนจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวคือตื่นเต้นมากๆนะฮะต้องบอกว่าขอบคุณ The Star มากถ้าไม่มี The Star เนี่ยผมก็คงไม่มายืนตรงนี้แล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาเจอกับน้องๆรุ่นใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงไม่มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้กับแฟนๆทุกคนฟังนะครับขอบคุณ The Star มากครับผมวันนี้นะครับก็น้องๆที่อยู่กันสี่คนตอนนี้นะฮะก็อาจจะต้องมีคนที่ต้องที่ต้องแบบว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเพื่อนเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรคืออย่างที่บอกว่าเราทำตรงเนี้ยเราทำด้วยความรักเนาะเรามา เราจะมาได้ตั้งแต่แรกจนถึงไหนก็ไม่ก็ไม่รู้แหละแต่เราทำมาด้วยความรักแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำสิ่งที่เรารักแล้วก็เชื่อว่ามันจะมีความสุขอยู่ที่ใจเราแน่นอนครับผมก็ยังไงฝากนะครับติดตามด้วยละกันเดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมานะครับกับอัลบั้ม ten Years of Love นะครับบทเพลงรักจาก The Star ครบรอบสิบปีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรากันนะครับจะค่อยทยอยปล่อยออกมานะฮะแล้วก็รวมไปถึงละครนะครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่นะครับกับละครเรื่องฝันเฟื่องนะครับก็คาดว่าช่วงเดือนสิงหาคมน่าจะได้ดูกันนะแล้วก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไงเรามา confirm ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันยังไงติดตามด้วยกันนะครับ
และนี่